ขอโอกาส วันนี้จะพูดถึงวันที่ร่างกายเรามันยังแข็งแรงอยู่ อยู่ในวัยหนุ่ม อยู่ในวัยสาวอย่างนี้ เรายังไม่คิดอะไร เราก็จะใช้ชีวิตไปอย่างเพลิดเพลิน ถ้าหากว่าเราปล่อยให้มันแก่แล้วเราค่อยจะเข้าวัดมาปฏิบัติธรรม ให้มันแก่แล้วเราค่อยจะมาบวชแล้วปฏิบัติธรรมอย่างนี้ สังขารที่มันร่วงโรยลงไปอย่างเงี้ย บางครั้งมันจะปฏิบัติธรรมมันไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่าย ไหนจะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องสังขารที่มันเจ็บป่วยที่มันปวดเมื่อยล้า ถ้าหากจิตที่มันไม่เคยถูกฝึกถูกอบรมมาดีอย่างเงี้ย มันจะกระสับกระส่าย แล้วมันก็จะหวั่นไหว แล้วมันจะไม่สามารถปฏิบัติได้ดี เหมือนในครั้งสมัยพุทธกาลอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านก็ได้มีโอกาสคุยสนทนาบอกแสดงธรรมกับสาวกท่านพระอนุรุทธะ แล้วก็ที่เป็นพระมหากษัตริย์พระราชาที่ยังอยู่ในวัยยังหนุ่มยังแน่นอยู่อย่างนี้ว่า เธอเข้ามาบวชด้วยศรัทธาในวัยที่เธอยังหนุ่มยังแน่นอยู่นี้ มันก็เป็นสิ่งที่ดี เธอไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าหนีคดีมาหรือเป็นหนี้เป็นสินเป็นอะไรอย่างนี้ วัยที่มันหนุ่มที่มันอะไรอยู่เงี้ย ร่างกายที่มันยังแข็งแรงเนี้ย มันปฏิบัติธรรมมันก็จะสามารถเอื้ออำนวยแล้วก็เป็นนิสัยตามส่งไปให้ วันที่เราแก่แล้วเราเข้ามาปฏิบัติอย่างเงี้ย ไม้ที่มันแก่มันดัดมันก็ดัดยาก แล้วเวลามันดัดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะหักมันก็เสื่อมมันก็โทรมไปตามอันดับอันดับ แล้วก็มานะทิฐิเราเยอะ เวลาเรามาบวชตอนแก่ตอนอายุมากๆอย่างนี้ ด้วยที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ คนอื่นว่าตักเตือนก็จะไม่ค่อยเชื่อฟัง จะไม่ค่อยฟัง ถือว่าพระหนุ่มรุ่นลูกรุ่นหลานนี่มาตักเตือนตนมาอะไรตนมาว่าตนอย่างนี้ มานะทิฐิมันก็เยอะ แล้วก็สังขารที่มันปวดเมื่อย สังขารที่มันไม่สบาย สังขารที่มัน มันเชื่องช้า มันเจ็บปวดอะไรต่างๆอย่างนี้ มันไม่เอื้ออำนวยในการปฏิบัติมากสักเท่าไหร่ ในวัยที่เรายังหนุ่มอย่างเงี้ย ถ้าเรามีโอกาสได้เข้ามาปฏิบัติได้มาสร้างสะสมบารมีไว้อย่างเงี้ย มันจะเป็นโอกาสที่ดี มันจะเป็นสิ่งที่ดีที่เรามาสร้างนิสัย แม้วันนี้เราอาจจะยังอินทรีย์ยังไม่แก่กล้า แต่ช่วงวัยที่มันหนุ่มเนี่ยมันได้สร้างนิสัยไว้ มันจะค่อยๆปรับจิตใจนี่ค่อยๆอ่อนโยนลงไปทีละขณะ ทีละขณะ ทีละขณะ แล้วมันยังยืนเดินนั่งนอนได้โรคภัยไข้เจ็บมันก็ไม่มารุมเร้ามาก เวลาจะไปหลีกเร้นปลีกวิเวกธุดงค์อย่างเงี้ย มันยังพอสามารถทำได้ พอเวลามันแก่ตัวมาอย่างเงี้ย มันได้ปลูกฝังเป็นนิสัยไว้แล้ว มันก็จะชำนาญในการปฏิบัติ มันก็จะเอื้อ มันก็จะง่ายกว่า ถ้าเรามาเอาตอนแก่คนส่วนใหญ่แล้วก็จะบอกว่าเดี๋ยวก่อนให้แก่กว่านี้ก่อนค่อยจะไปอยู่วัด เดี๋ยวก่อนให้แก่กว่านี้ก่อนแล้วค่อยจะไปปฏิบัติธรรม เดี๋ยวก่อนให้แก่กว่านี้ก่อนแล้วค่อยจะไปบวช ถ้าหากเราเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่างเงี้ย เราจะตายวันตายพรุ่งเราก็ยังไม่รู้เลย แล้วมาปฏิบัติตอนแก่นะไม่ใช่ว่ามันจะเอาดีได้ง่าย ที่นำเรื่องตรงนี้มาพูดมาเล่าให้ฟังเนี้ย มารเขาไม่ปล่อยเราไปง่ายๆหรอกนะ บางทีสังขารที่ว่ามันแก่ๆมาอะไรมา มันทำอะไรมันก็ทำลำบาก มารเขาก็มาขวางทุกอย่างนั่นแหละ เขามาขวางทั้งเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย ทั้งร่างกายที่มันปวดเมื่อย ทั้งร่างกายที่มันไม่สบาย ทั้งร่างกายที่มันไม่เอื้ออำนวยต่อการปฏิบัติ กิเลสตัณหามารเนี่ยเขามีอุบายอ้างได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะยังไงเขาก็จะไม่ปล่อยเราไปง่ายๆ มันจะให้ยึดอยู่ในสังขารนี้ ยังไงมันก็จะผูกมัดเราไว้ให้เราเกิดจนได้ ถ้าหากเราเป็นคนที่ไม่เด็ดเดี่ยวไม่ชัดเจนอย่างเงี้ย เราจะถูกมันมัดไว้ด้วยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ด้วยเหตุผลต่างๆนานาอย่างเงี้ย มันสามารถมีอุบายอ้างได้ร้อยแปดพันเก้าทุกอย่าง แม้ในระดับพระอรหันต์พระพุทธเจ้าเองนี้ พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่า พระพุทธเจ้าเองนี้อยู่ด้วยความไม่ประมาททุกลมหายใจเข้าแล้วก็ทุกลมหายใจออก แม้พระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว มารเขาก็ยังมาอยู่เป็นระยะระยะระยะ แม้พระอรหันต์ท่านพระโมคคัลลานะเป็นพระอรหันต์แล้ว แล้วก็อีกหลายท่านที่เป็นพระอรหันต์เนี่ย มารเขาก็ยังมาเพื่อที่จะแทรกแซงอยู่เป็นระยะระยะระยะ พระพุทธเจ้าถึงสั่งให้พวกเราว่าอยู่กันด้วยความไม่ประมาท ทำประโยชน์ตนให้ถึงพร้อม แล้วก็ทำประโยชน์ให้ผู้อื่นให้ถึงพร้อมเถิด อันดับแรกเลยเราก็จะต้องมาเพาะบ่มสร้างนิสัยให้ตัวเราเอง พระพุทธองค์ได้ประทานในคำสอนมรรคมีองค์แปดไว้ศีลสมาธิปัญญานี้ ยังคงมีพระสาวกที่เห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสารนี้ ยังน้อมมาปฏิบัติใส่ตนเดินตามคำสอนพระพุทธองค์อย่างซื่อๆอย่างนี้ มาแต่วัยหนุ่มมั่งวัยกลางคนบ้างวัยเด็กบ้างอะไรอย่างนี้ ก็ยังคงมีหลุดพ้นมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุด คำตรัสของพระพุทธเจ้านี้จะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ศาสนาพระพุทธองค์ได้ประกาศไว้ประมาณ ห้าพัน ปี ยังคงจะมีสาวกที่ปฏิบัติและบรรลุมรรคผลมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย ผู้ที่เห็นโลกเห็นภัยในวัฏสงสาร ที่น้อมคำสอนพระพุทธองค์มาปฏิบัติก็จะรู้เห็นด้วยตัวของเราเอง คนที่สะสมมาดีแล้วบางทีก็มันใช้เวลาไม่นาน แต่บางคนก็สะสมมาน้อยมันก็ต้องใช้ความเพียรมากหน่อย บางคนมันก็สะสมมาน้อยก็ยิ่งใช้ความเพียรมากเป็นที่พิเศษ ไม่ว่าเราจะยืนอยู่ เดินอยู่ นั่งอยู่ นอนอยู่ คือมันต้องมีสติเจริญควบคู่กันไปอยู่ทุกๆขณะ ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวทุกๆอิริยาบถ ไม่ส่งจิตออกไปข้างนอก ก็คือไม่ดูในสิ่งที่ควรไม่ดู ไม่ฟังในสิ่งที่ควรไม่ฟัง เราจะสำรวมอายตนะภายนอกและอายตนะภายใน ดูเฉพาะสิ่งที่ควรดู ฟังเฉพาะสิ่งที่ควรฟัง เราจะไม่ไปรับข้าศึกเรื่องต่างๆเข้ามา ไม่งั้นมารเขาก็จะมัดจะดึงเราไว้ เราก็จะไม่สามารถออกไปได้ ความวิตกกังวลเรื่องราวต่างๆ เป็นห่วงนั่นห่วงนี่ มันจะเข้ามาตึงจิตใจแล้วมันจะทำให้ใจเรานี่ว้าวุ่น ถ้าเราส่งจิตออกไปข้างนอกอย่างนี้ แต่ถ้าเรามาเดินอยู่ในคำสอนพระพุทธองค์คือให้เราพิจารณาศีลเราอยู่ทุกๆวันอย่างเงี้ย ว่าเรารักษาศีลอะไร ศีลห้า ศีลแปด ศีลสิบ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ให้เราทบทวนศีลเราอยู่ทุกๆวัน ทุกๆอย่างที่ก่อนทำ พิจารณาแล้วก่อนทำอย่างเงี้ย พิจารณาแล้วค่อยทำอย่างเงี้ย มันจะเหมือนเรารักษาศีลแค่ข้อเดียว แล้วเราทำตามระเบียบที่เขาวางไว้อย่างซื่อๆ อย่างไม่มีข้อแม้อย่างเงี้ย ต่อไปอย่างเงี้ย เราเฝ้าสำรวมดูจิตใจของเรา มัน ส่งจิตออกไปนอกอย่างเงี้ยมันก็จะไปเพ่งโทษคนอื่นไปรับข้าศึกคนอื่นเข้ามา มันจะทำให้ใจเราว้าวุ่น แต่ถ้าเราเฝ้าสำรวมดูจิตของเราใจของเราอย่างเงี้ย ดูอยู่ทุกๆขณะทุกๆขณะมันคิดอะไรมันเปลี่ยนแปลงอะไรมันเกิดอะไรมันอะไร เราจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือมันเกิดเองมันก็ดับเองมันเกิดเองมันก็ดับเอง ต่อต่อไปมันจะไม่ส่งจิตออกไปนอกรับเรื่องข้าศึกที่มันวุ่นวายเข้ามา ต่อต่อไปศีลเราเนี่ยจะสมบูรณ์กรรมบทสิบเราก็จะสมบูรณ์ แล้วในระหว่างวันที่เราทำกรรมฐานอยู่อย่างเงี้ย เดินอยู่ยืนอยู่นั่งอยู่นอนอยู่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวทุกๆอิริยาบถอย่างนี้ เราเจริญสติควบคู่กันไปสลับกับมานั่งทำอานาปานสติ หายใจเข้ายาวก็รู้อยู่หายใจออกยาวก็รู้อยู่ ต่อต่อไปเนี่ยมันจะเป็นมหาสติจิตมันจะผ่องใสมันไม่มีนิวรณ์มันไม่รับข้าศึกเข้ามา เรามาเดินมรรคอยู่ตามที่พระองค์ได้แสดงไว้อย่างเงี้ย ต่อต่อไปมันจะค่อยๆเบากายเบาใจเบาเบาใจเบากายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วมันก็จะเห็นว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยมันมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มันมีความตั้งอยู่เป็นธรรมดามันมีความดับไปเป็นธรรมดา มันจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้ไม่สามารถบังคับบัญชาได้ ด้วยกำลังศีลสติสมาธิปัญญาที่จิตมันผ่องใสมันไม่มีนิวรณ์เนี่ย จิตใจมันจะยอมรับแล้วมันจะถอดถอนอุปทานขันธ์ห้าไปทีละขณะทีละขณะทีละขณะ พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าก็คือพระโสดาบันเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อย พระสกทาคามีนี่จะมีศีลสมบูรณ์สมาธิปานกลางปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีนี่จะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์นี่จะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันเพียบพร้อมอย่างเงี้ยมรรคผลมันจะห้ำหั่นของมันโดยอัตโนมัติเมื่อเรามาสร้างเหตุถูกเรามาเดินตามคำสอนพระพุทธองค์ก็คือ มักน้อยสันโดษอยู่พอประมาณกินพอประมาณ เฝ้าสำรวมดูจิตใจของเราอยู่ทุกๆวันทุกๆวันอย่างเงี้ย ต่อต่อไปมันจะเบากายเบาใจมันจะไม่มีเรื่องราวอกุศลเข้ามาอะไรเข้ามา มันจะไม่ยินดียินร้ายอะไรต่างๆมันรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยกำลังศีลสติสมาธิปัญญาอย่างเงี้ย แต่ต่อไปมันก็จะค่อยๆละค่อยๆวางค่อยๆละค่อยๆวาง เมื่อมันวางถึงที่สุดมันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มันจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่มันจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้า มันจะแจ่มแจ้งในอวิชชา มันจะเห็นว่ารูปก็สักแต่ว่ารูปเวทนาก็สักแต่ว่าเวทนา สัญญาก็สักแต่ว่าสัญญาสังขารก็สักแต่ว่าสังขาร วิญญาณก็สักแต่ว่าวิญญาณ มันไม่ได้เป็นสัตว์บุคคลเราเขามันอิสระจากทุกอย่างมันบังคับบัญชาเลยไม่ได้ ให้เราน้อมมาปฏิบัติเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเอง ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ได้ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหน แล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลา วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ